สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับ ผมจะมากล่าวถึงบอนที่เป็นบอนเก่าตัวหนึ่งนะครับ ที่ สวยและก็สามารถที่จะเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับผมเนาะ นี่คือขุนศรีคชคงนะครับผมเนาะ เป็นบอนตัวหนึ่งที่ลักษณะคล้ายๆกับฮกหลงนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมเนาะจะมา คุยนะครับถึงความสวยงามและเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากฮกหลงไปนั้นเป็นอย่างไรนะครับผมวันนี้ก็ จะพาทุกท่านนั้นมารับชมกันเลยครับ สำหรับจุดเด่นนะครับผมเนาะที่แตกต่างจากฮกหลงนั้นก็จะเป็นก้านเพื่อนนี่แหละครับผมเนาะ อันนี้คือเป็นจุดแยกแยะออก ก้านเพิ่นจะออกค่อนข้างที่จะโทนเข้มนะครับผมแล้วก็จะมี คล้ายๆสะพานหรือว่าเสี้ยนนะครับผมเนาะวิ่งขึ้นนะครับเป็นก้านสีดำนะครับผม เรียกว่าเป็นสีเขียวเข้มนั่นเองนะครับผมทุกท่านซึ่งฮกหลงนั้นนะครับก็จะเป็นก้าน นี่ครับ แบบสายบัวปอกนะครับผมทุกท่านเป็นลายๆนะครับผมเนาะ นี่เป็นฮกหลงนะครับผมทุกท่าน นี่ครับฮกหลงนั้นจะมีอยู่ทั่วไปนะครับผมทุกท่านแต่ว่าลวดลายก็ สวยคล้ายๆกันเลยนะครับผมทุกท่าน ซึ่งต้นนี้นะครับ เป็นไม้ที่มีอายุค่อนข้างที่จะแก่แล้วนะครับจะมีหัวที่ใหญ่แล้วก็ จะสังเกตได้จากการกัดสีของเขานะครับผม สีของเพิ่นนะครับจะมีสีเข้มนะครับแล้วก็ลวดลายของเพิ่นนะครับก็จะออกเด่นชัดนะครับผมเนาะลักษณะคล้ายกับไก่ทองประเสริฐอีกกระถางหนึ่งที่ ผู้คนนั้นนิยมนะครับแต่ว่าต้นนี้นะครับเพิ่นจะเป็นต้นที่กัดสีนะครับ แต่ว่านะครับผม บอนสีไก่ทองประเสริฐนั้นจะเป็นไม้ป้ายนะครับผม นี่เป็นไม้เก่าตัวหนึ่งนะครับที่หลายๆท่านนั้น สะสมและก็ทำการอนุรักษ์เนื่องจากเขาเป็นบอนที่มีใบแข็งแรงนะครับเป็นบอนสะโพกกว้างนะครับ นี่ตรงสะโพกเพิ่นนะครับจะเปิดกว้างแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นใบที่ มนกว่านะครับฮกหลงนะครับผมเนาะฮกหลงนั้นนะครับผมเนาะช่วงนี้นะครับฟอร์มกอใหญ่ๆนั้นผมทำการขายไปจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมทุกท่าน เนื่องจากต้นนี้นะครับเพิ่นลงหัวแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่กันเลยเหลือเล็ดลอดไว้นะครับผมเนาะ แต่ว่าที่สวนผมนั้นฮกหลงค่อนข้างที่จะหลายนะครับแต่ว่าต้นที่จะเอามาเปรียบเทียบกันนั่น ตอนนี้นะครับผม ที่สวยๆนั้นหมดเกลี้ยงไปเรียบร้อยแล้วครับต้องรอชุดใหม่นะครับแต่ว่าก็มีลูกค้าถามหา ฟอร์มกอกันเรื่อยๆนะครับสำหรับฮกหลงนะครับแต่ว่าบอนขุนศรีคชคงนั้นนะครับผมเนาะก็จะเป็น บอนที่หายากตัวหนึ่งนะครับที่สวนผมนั้นก็จะมีจำนวนจำกัดเหมือนกันนะครับผมทุกท่าน แล้วกว่าเราจะเลี้ยงได้สวยๆขนาดนี้นะครับต้องใช้เวลาเกือบปีเลยทีเดียวนะครับผมทุกท่าน ฉะนั้นผมก็เลยอยากให้ทุกท่านนั้นได้มาศึกษาได้สัมผัสเกี่ยวกับบอนเก่าๆนั่นเอามาให้ชมกัน ต้นที่คล้ายๆฮกหลงนั้นจะมีหลายอย่างหลายชนิดด้วยกันนะครับผมเนาะ ต้นนี้ก็คือ นารายแปลงนั่นเองนะครับผมเนาะแต่ว่าเพิ่นจะอยู่ในตับรามเกียรติ์นะครับผมทุกท่าน ต้นนี้ก็ผมลงคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมเนาะเพิ่นจะมีลักษณะตรงที่เพิ่นจะมีสะพานนะครับผมเนาะเส้นสะพานเพิ่นจะเป็นสีน้ำตาลนะครับตัดเขียวนะครับวิ่งขึ้นตรงก้านเพิ่นนะครับผมเนาะนี่ ตรงบริเวณนี้เลยนะครับผมเนาะอันนี้ก็หลายๆท่านนั้นก็อาจจะศึกษามาแล้วนะครับผมเนาะแต่ว่าลายลักษณะเพิ่นจะคล้ายๆฮกหลงนะครับแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับผมเนื่องจากนานๆไปครับเพิ่นก็จะมีหูใต้ใบนะครับ ต้นนี้นะครับใบเพิ่นยังไม่แก่เต็มที่นะครับหูเพิ่นก็ยังบ่มีนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมมีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็จะมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ ถ้าผู้ใดมีบอนชนิดนี้นะครับอยากถามเกี่ยวกับ เทคนิคต่างๆสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณและก็ สวัสดีทุกท่านที่รับชมเด้อครับผมเนาะ